สวัสดีครับผมและแล้วก็มาพบกับลุงปิงทีวีอีกแล้ว มาพบกับกิจกรรม เติมคูปองได้ร้อยคูปอง มา ลุงจะทำให้ดู ลุงจะทำ ว่าหนึ่งร้อยคูปองได้ยังไง เปิด ได้เท่าไหร่ ไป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  ไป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 อะไรวะ จำเป็นต้องเติมอย่างน้อยเก้าสิบคูปองโอ้โห ต้องเติมเก้าสิบคูปอง ถึงจะได้ร้อยหนึ่ง โอ้โห ถ้าใครอยากได้ก็คือว่าต้องไปเติมเอานะทุกคนนะลองกดดู
นะครับในเวที
นี่ก็ รับ skin ฟรี เซอร์ไพรส์มาทุกคนนี่ ก็แค่เข้าไปทำกิจกรรมง่ายๆทุกคน คลิกเพื่อดูมา เราก็ดูกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะทุกคนนะ มันก็จะมีบอกว่า เราเล่นมา ตั้งแต่ปีไหนยังไงมีตัวอะไรบ้างมี skin อะไรบ้าง เราถนัดตัวไหนยังไงประมาณนี้นะทุกคนที่เราครอบครองไว้มีเท่าไหร่ยังไง เราเล่นตัวไหนบ่อยสุดนะแล้วเราก็มารับเปิดซองจดหมายรับซองจดหมาย มาเขียนบรรยายถึงใครคนอื่นประมาณนี้ และเรารับปุ๊บ เราก็มา รับของรางวัลได้เลยทุกคน แต่ของรางวัลมันจะไปอยู่ที่ คลัง เราก็ไปกดรับกดเปิดกันได้เลยคลังหรือว่าซองจดหมายนี่แหละนะทุกคน เดี๋ยวเราก็มาเจอ กิจกรรม ซื้อเยอะลดยับส่งท้ายปีพร้อม skin ลัมเบอร์ใหม่ ลดสูงสุดถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาทุกคนลองลองจะกดให้ดูปุ๊บ ว่าลุงจะได้ลดเท่าไหร่กันบ้างยอมรับ นี่โอ้โห ถ้าจริงๆถ้าใครเจอแบบว่า skin ชอบชอบนี่ถ้ากดหลายตัวมันก็ ลดเยอะนะซื้อสองตัวก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ สามตัว สิบห้า สี่ตัวลด ยี่สิบ โอ้โหลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติอ่ะลุงจะเอา สี่ตัวนี้นะว่ามันจะลดเท่าไหร่ ทึบทึบ ทึบทึบทึบ โอ้ยลดไปเยอะนะจากพัน พันกว่าพันสามสิบสองเหลือแปดร้อยยี่สิบห้า ลดไปประมาณสองร้อย สองร้อยกว่า ถือว่าโอเคนะทุกคนนะถ้าใครชอบ แต่ว่าลุง จะลองเปลี่ยนดูหา skin ที่ชอบถ้าเกิดอะไรเอ่อถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบก็เราก็ลองมาลอง refresh กันได้นะทุกคนลอง refresh ดู ยืนยัน ออกอะไร ป๊าบสวยงาม นี่โห skin Butterfly นี้อลังการมากสวยงาม เอา skin Butterfly นี้ มา คิวเลนลาเวล เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าจากเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดไปสองร้อยทุกคน ก็ถือว่าโอเคนะลดไปสองร้อย เดี๋ยวลุงลองใหม่ refresh ใหม่อีกทีหนึ่ง refresh จนกว่าเราจะเจอตัวที่ชอบ ยังไง อือหือ ยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ทุกคน แต่ว่า เรามาซื้อตัวนี้ได้นะลัมเบอร์ skin ใหม่ ในราคา หกสิบเจ็ดคูปอง ถือว่าโอเคอยู่ทุกคน skin ลัมเบอร์นี้ ไปกดซื้อกันได้ ไป แล้วเราก็มาเจอกิจกรรม แจ็คพอตคริสต์มาสรับ กรอบวิบวับ อืมถ้าอยากได้ก็ลองไปกดกันดูนะทุกคนแล้วก็นำไปแลก นี่ skin ฟรีอ๋อ skin ฟรีนี้บอกไปแล้วเนาะแล้วก็มีไฮยาเต้ skin แบบประมาณโอ้โหอลังการแบบ เทพเจ้าล้างโลก ลองไปกดเล่นกันดูนะทุกคนมันก็จะไป ปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ มีอะไรบอกไหม การันตีอยู่ที่เท่าไหร่มีไหม แต่คิดว่าไม่น่าจะแพงมากนะ คิดว่าอยู่ในเรทราวๆพันกว่าๆไม่เกินไม่น่าเกินสองพัน ลองไป จัดกันดูนะทุกคน นี่ซิปตัวใหม่ทุกคน แจกฟรี เปิดพร้อมกันวันที่หนึ่งมกรา ถ้าเราอยากได้ skin ซิปเราก็ มากดส่งของขวัญให้ซิปอย่างนี้นะ กดส่งให้ซิปปุ๊บ แล้วก็ส่งแต่ถ้าเราไปกดส่งให้คนอื่นปุ๊บอย่างนี้เราก็จะได้ skin อื่นนะทุกคนนะ เราต้องมากดส่งให้ซิปเท่านั้นถ้าอยากได้ skin ซิป นะ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรไหมนี่ ทำกิจกรรมให้ครบนะทุกคนแล้วก็มารับ skin ฟรีนี่ลุงใกล้ครบแล้ว ได้หกสิบห้าแล้ว ขาดอีกหน่อยนึง มีอะไรอีกไหม แล้วก็มากดรับของกันนี่ทุกคนทุกคน อืมกดรับของกันได้ ทำกิจกรรมแล้วก็มากดรับของแล้วก็มาแลก ที่ตรงนี้ นะใครอยากได้อะไรก็มากดแลกเอานะทุกคน แล้วก็เติมอั่งเปานี้ ต้องไปเติมก่อนทุกคนลุง รับอันนี้ก่อน แล้วก็ก็ก็คูปองก็จะได้ ซื้อตั๋ว ซื้อคูปองก็จะแลกได้ มีเอมิลี่ ฮิโรเมียไวโอเลต ใครอยากแลกตัวไหนก็ลองดูทุกคน ไป รู้สึกน่าจะมีเท่านี้แหละทุกคนคร่าวๆ ใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงด้วยนะทุกคนนะ ไปแล้วบ๊ายบายวันนี้